พากันไปสอน อ้าเออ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  ซ้อมเสียง โอ้ไกลๆสิได้เว้าเลยซ้อมเสียงนี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ซ้อมเสียง ซ้อมเสียงอยู่รีสอร์ทเด้ โอ้ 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 โอ้
จะคล้องแล้วอันนี้จะคล้อง
เขาบ่ได้ไปเนาะ ขายอีหยังเดี๋ยวนี้
ขายผลไม้แล้วนำมาเบิ่งหมอลำเจ้าดิ
โอ้มาแต่ไสอ่ะ
อำนาจพู้นแหล้ว
อำนาจเจริญ โหดแล้ว พี่น้องจะมากินข้าว ไปเฮ้า พูด
ไปบัดนี้พี่น้อง
ไป
ทำงานได้บัดนี้
เอ้า ได้ข่าวว่าสวยมากเนาะ โอ้โห โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เก่งเลย เฮ้ยสวยมากเนาะได้ข่าวว่าสวยเนาะ นี่เก็บปากพร้อม สวยเนาะไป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  ไปแล้วดี
มันบ่ไปแล้วมันฮ้อนพ่อ ไป
จ้า
ไปหน้าเวทีค่ะพี่น้อง
บาทมาเป็นเสา
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเสียบคนแล้วค่ะพี่น้อง
ตู้วิสาจะผืน
เพิ่นสิยืนเบิ่งมื้อนี้พ่อ
ถ้าเจอว่าบ่มีผล เอา วิสาจะผืนเลย งงไหมอ่ะงงไหม
งงมาก
ว่าวมือได้ไหมนี่ว่าวมือได้นี่
อีกสองมื้อ
อีกสองมือ
อีกสองมื้อค่ะ
อีกสองมือก็เสียงบ่มีแนวนี่ล่ะ
เอาผู้ใดมาบัดนี้ก็สิคันมาก่อนก็สิได้นั่งหม้องดีกว่าหมู่เด้อพี่น้องคือหม้องนี้เป็นลานปูนอย่างดี น่าสิได้แค่ทีมงานเดียวค่ะหม้องนี้ลานปูนหม้องนี้
อะไรเนี่ย
ค่ะ
อันตัวอยู่บ้านไหน
อันนี้ ยโสธรค่ะแม่
ยโส
เนี่ย
บ่ย่ายอันมีหลานอยู่อันบ้านโพงามติดกับบ้านแพงแหม มีมันแพงหมูมัน
บ่ มีผู้ใดอยู่บ้านแพงบ่ บ่รู้ค่ะแม่ <laughs> จ้ะ มาเบิ่งหมอลำมาจ้ะมื้อแลงแม่
มาอยู่สิมาปูสาดจอง
โอ้ยมาปูเด้อจ้ะมื้อนี้นี่ลานปูนอย่างดีเลยแม่ โอ้พอกันใช่ ไป
นี่พี่น้องมันเป็นช่วงเวลาที่แบบถ่ายคลิปดีๆเนี่ย ที่ย่างสวนกันจังซี่ล่ะ
นี่ยามมื้อแลง
อีกกี่วัน เล
ฮะ
อีกกี่วัน
อีก2 วันวะ
สองมือ
อีกสองมือ
สองมือสิเดี๋ยวเว้าได้แล้ว
อีกสองมือนี่มันจะพูดแล้ว
เออ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม
<laughs> บัตร120 บาทกับพี่น้องหน้างาน ห้ามทะเลาะวิวาททะเลาะวิวาทปรับ
มองกล้องดิบัตร 120 บาทนะมองกล้องดิ
200,000 บาท
เขาบอกให้ทะเลาะเลยนะบัตร200,000
จะกินบักม่วงแต่กินเมื่อไหร่ก็ต้องอดเอาก่อนค่ะพี่น้อง
ครับคลิปนี้ก็มีนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะดูยิ้มดิยิ้มเยาะเย้ยไหม
<laughs> โอ้ หน้างานค่ะพี่น้องร้านค้าร้านขายค่ะ เริ่มคึกคื้นแล้วค่ะพี่น้อง
บ่ออก แรกๆอีกรอบหนึ่งพูดม่วงๆไปจะกินครับ
นี่
จะแซ่บอีหลี บักม่วงเบา
เล เล เลถ้ากินต้องกินยี่ห้อนี้ใครจะมาซื้อตำบักหุ่งต้องมาร้านนี้นะฟังชื่อก่อน
สาวน้อยลำซิ่งค่ะพี่น้อง
สาวน้อยลำซิ่งกินรับรองวันนี้ซิ่งแท้
อะไร
แสดงว่าจะให้
ซิ่ง 800,000ซิ่ง 800,000
เอ อพี่น้อง
เออ
สาวน้อยลำซิ่งฟังแต่ชื่อเลยพี่น้อง
เออ
หน่อยบ่ได้มีแต่ลำเพิ่นนะคะมีหอลำซิ่ง
มาอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง
เออสาวน้อยลำซิ่งนะพี่น้อง
คนดัง
เพิ่นดัง อ๋อ สร้างว่าเนาะ บ่เหม็นควันไฟติ
จนควนเนาะ
เราจะเดินไปที่ซุ้มโสมโอที
ชีวิตเอาเลย
<laughs> ชีวิตเอาเลย เอามาแป๊บซื้อไปให้ได้สิอัน
อะไรคะพี่การ
มาดูคนสวยไง มันเย็นหรือยัง
ไม่ได้แต่งหน้านะเนี่ย
เออเย็น เย็นก็เปิดมาสิ เปิดมาแล้วก็กินเลย มันเย็นหรือยัง
แล้ว
วันนี้พี่เวียงนฤมลมานะคะ บัตร119 บาทค่ะ
ให้นอตำแหน่งนางเอก เพียงนฤมล
ผู้ใดล่ะคะ
นี่ไง
อันนี้เวียงนฤมลเหรอ
อันนี้เวียงจันทร์ค่ะ
น่าจะเป็นวงกลมมากกว่า
ก่อนที่สิพบพ้อกันกับศิลปินรับเชิญพี่เวียงนฤมลพบพ้อกันกับพี่เวียงจันทร์ก่อนค่ะ
เพลง
อ่ะเกิน
เพลงอะไรอ่ะ
สาวลำโขง
สาวลำโขงลอยลอง
ฮะเออนางเอกสาวมาแต่ใส่
เดี๋ยวขอย้ายไปตั้งบูธสบู่ก่อนนะคะวันนี้มีบูธสบู่นะ
ใช้สบู่อะไรน่ะ
ใช้สบู่อิงออนค่ะหน้าใสเงี้ยค่ะ
เอาก็ได้ถือหมอสบู่อิงออน
พี่ก่อนขึ้นหนาไล่ใช่ไหม
ไม่แพ้น้ำแพ้น้ำค่ะ
น้ำของมันคัน
ใช่
น้ำมังงอยกัน
สบู่ใช้ดีจะแพ้น้ำ
สบู่อะดีแต่ว่าน้ำมันไม่ดี
เพราะว่าต่างที่ต่าง
พี่โดมงัดให้หน่อย งัด
งานให้หน่อยพอนะ
งัดให้หน่อยจ้า
แต่ว่า
ปอบป้อมแปมมันอยากได้ลำโพงสิล่ะ
ไม่จากไหนกันสื่อ
อยากได้ไปอันเอาไม้มาอันลากอันเว้าน้ำข้นยามมื้อแลงค่ะ
ที่บ่ได้ใช้เสียงหลาย
พันก็มีดังแรง
พี่น้องป้อมแปมอยากได้ลำโพงแบบนี้แล้วก็มีไม้นำไว้ลากไว้น้ำเว้าน้ำข้นยามมื้อเช้า
เอารถซุกมาหมอ
กับยามมื้อแลงสิได้พาไปหาซื้ออยู่ เดี๋ยวกลับมาบอกอะไรก่อนพี่น้องเตรียมฟังเสียง ผู้ใดไปเบิ่งหมอลำยามแลงได้ยินเสียงแท้
ที่บ่ซันอันนั้นเสียง
ๆจังบ่ได้ใส่เสียงหลายแบบได้แบบว่าเบาพ่อนอัน แม่นเบาค่อยได้ยินที่ตรงนี้ไหม โอเคนะ
อีหยังล่ะ
อาบน้ำหรือยัง
อาบน้ำนะ บ่อาบ ออกมาได้กับมันทักทายเขาได้
แล้วพี่น้องตอนนี้เวทีก็ใกล้สิแล้วแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาผู้ใดถามหาอันนั้นในคลิปอะ ถามหา สิ เพิ่นถามว่าลืมกินยาบ่พะนะป๋อมแป๋ม <laughs> ไอซิด เอาป๋อมแป๋มลองเซิร์ฟเซิร์ฟทาฟอนออกฉากนะ เอาไป ท่าเตะขาแม่ ท่าเตะขาแม่ตอนออกฉาก ท่าเตะขาตอนออกฉากเฮ็ดจังได เอา <laughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ